สวัสดีครับวันนี้เราจะทำการเพาะ ต้น กระท่อมนะครับกระท่อมนะครับเราจะเพาะด้วยเมล็ดนะฮะ นะครับอุปกรณ์ของเรานะครับ นะก็จะมีนะครับเมล็ดกระท่อมนะฮะอันนี้นะครับซื้อมาในราคาสองซองนี้ห้าร้อยบาทนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี ถาดไว้สำหรับเพาะนะครับ ดินเพาะนะครับหรือว่าพิษมอสนะครับแล้วก็ ฟอกกี้นะครับใส่นะฟอกกี้นะฮะ อันนี้ นะครับสำหรับ ฉีดน้ำใส่นะครับเพื่อให้เป็นละอองนะฮะจะได้ เมล็ดเขาจะได้ไม่กระเด็นไปที่อื่นนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เอา ดินเพาะนะฮะหรือว่าพิษมอสนะครับลง ไม่เยอะนะครับผมจะทดลองเพาะถาดแรกก่อน นะครับ เกลี่ยเกลี่ยนะฮะ ไม่ได้ใช้เยอะนะครับเพราะว่าเราจะเอาเฉพาะให้เขางอกเฉยๆนะครับ นะ พอเรางอกเสร็จ เราก็ถึงจะ ไปลง กระถางนะครับ ถางเพาะเมล็ดอีกนะฮะทีหนึ่งนะฮะ ใส่เพิ่มอีกสักหน่อยนะฮะ ยังเป็นหลุมอยู่ ครับเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้เรียบๆ เเราเพาะแบบไม่ควบแน่นนะครับเราจะเพาะแบบ วางเมล็ดไว้เฉยๆนี่แหละ นะครับแล้วก็จะปล่อยไว้นะครับ ในที่ มีแสงแดดเล็กน้อย ฉีดน้ำนะครับทีนี้ก็ฉีดน้ำใส่ จะไม่ให้แฉะนะครับไม่ให้แฉะ เอาพอเขามีความชื้น ไม่ให้เยิ้มนะครับไม่ให้เยิ้ม พอมีความชื้นไว้แต่ตัวพริกมอสเขาก็มีความชื้นในตัวของเขามั่งแล้วแหละนะฮะแต่ว่าเราก็ต้อง เพิ่มไปอีกหน่อยนะฮะเพราะว่าจะต้องเจอแดดเจอลมนะครับ ครับแล้วก็เราก็จะ ใช้เมล็ดกระท่อมนะครับ สักหางช้อน นี่ฮะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ เม็ดเขาจะเล็กนะฮะ เราพยายามจะใส่ ก็ถ้ามันเกิดทุกเม็ดนะครับผมว่ารับรองว่าเนี่ยเยอะเยอะนี่ก็เยอะมากแล้วเนี่ย ไม่มีวิธีนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มัน เกิดได้เสมอนะ เดี๋ยวผมจะลองทำวิธีนี้นะครับบีบีนะครับเขา เกสรเขาจะอยู่ในนี้เม็ดเมล็ดเขาจะอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ ถ้าเกิดทุกเม็ดนี่ครับก็ คิดว่าหลายพันต้นเลยแหละ ดูเม็ดขี่กันเลยอยู่ นะ นะครับต้นนี้เขาก็บอกว่านะครับเป็นคัดมาจากพิเศษนะครับคัดจากต้นที่ชาวบ้านนิยมรับประทานนะครับ เขาว่านะฮะ นี่ฮะมันก็จะอยู่ข้างในเนี่ยนะครับในเกสรเมล็ดเขาจะอยู่ข้างในเนี่ย ในเมล็ดหนึ่งก็น่าจะมีเยอะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีให้ดู อันนี้ก็น่าจะร่วงออกไปแล้วแหละ โอเคนะครับสำหรับฐานนี้ก็จะ ใช้เมล็ดประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็จะฉีด ฉีดนะครับฉีดไปเนี้ยนะฮะเมล็ดเขาก็จะ จมลงไป โอเคก็น่าจะได้แล้วล่ะฮะ นะครับเราก็จะเอาไป นะครับทิ้งไว้นะครับวางไว้นะฮะ วางไว้นะครับในที่ร่มก็จะน่าประมาณตรงเนี้ย นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยรอดูกันแล้วกันนะครับว่าอีกห้าวันนะครับคอยติดตามดูนะครับว่า นะครับเขาจะงอก มาประมาณเท่าไหร่